สวัสดีค่ะ เสื้อคอกลมปิดค่ะ แขนสามส่วนค่ะ ลูกไม้ฝรั่งเศสนะคะ ลายดอกราตรีนะคะ เสื้อคอกลมปิดค่ะ แขนสามส่วน ลูกไม้ฝรั่งเศส ลายดอกราตรีนะคะ แขนสามส่วนแบบนี้ค่ะ คอกลมปิดนะคะ มีไซส์นะคะ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง แล้วก็ สี่สิบสี่ ค่ะ เป็นเสื้อคอกลมปิดแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ คอกลมปิดแบบนี้นะคะ เป็นลูกไม้ฝรั่งเศสค่ะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ แบบนี้นะคะ ทรงสวยค่ะ ผ้าดีทรงสวยเป็นลูกไม้ฝรั่งเศสนะคะ เสื้อนะคะ ราคาตัวละ หนึ่งพันสามร้อย บาท ผ้าถุงผืนละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท จัดเข้าชุดแบบนี้ชุดละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท สวยๆไปเลยนะคะ งานเรียบหรูดูแพง งานกลางวัน งานกลางคืนคือสวยมากเลยนะคะ ลูกไม้ฝรั่งเศส ใส่สวยค่ะ ใส่แล้วหรู ใส่แล้วเลิศค่ะเนี่ย ใส่สวยจริงๆเลยนะคะ เสื้อนะคะแขนเป็นแบบนี้นะคะ เวลาเราใส่ก็จะพอดีแขนนะคะ ถ้าเราใส่ทรงพอดีก็คือจะพอดีเลยนะคะ มีไซส์ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง แล้วก็ สี่สิบสี่ อกจริงเท่าไหร่นะคะ บวกไปอีกสองนิ้วค่ะ อกจริงเท่าไหร่บวกไปอีกสองนิ้ว นั่นคือไซส์ที่พี่จะสั่งนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ใส่สวยแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เสื้อนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ผ้าถุง สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ลายที่แม่ค้าใส่เรียกว่าเสื้อคอกลมปิดแขนสามส่วนลายดอกราตรีนะคะ ลูกไม้ฝรั่งเศสค่ะ สีที่แม่ค้าใส่คือสีแดงนะคะ สีแดงเวลาของจริงก็คือจะเป็นสีแดงเลือดนกนะคะ เวลาเราใส่ก็จะสวย อย่างนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามกัน ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่กดใจให้ ขอบคุณมากที่กดใจและกดแชร์ให้แม่ค้านะคะ ฝากกดติดฝากกดใจกดติดตามกดแชร์แม่ค้าด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อยากได้เสื้อลูกไม้สวยๆนะคะ แนะนำร้านค้าร้านดาวบูติกด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ